วันนี้เรามาจัดงานวันเกิด Birthday Party ให้น้องเฌอเบลอายุครบหนึ่งขวบกันค่ะ
ส่วนวันนี้จะมีใครมาร่วมงานบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ ทำอะไรกันอยู่คะ
ทำอะไรกันอยู่คะ
อ๋อ อย่าอุ้ยอย่าอุ้ย
เฌอเบลนี่ นี่บ๊ายบายนี่บ๊ายบายกล้อง
กินข้าวเหรอ กินข้าวกันอยู่เหรอ
มัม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 
เออ
มัมมัม
ใครใครป้อนข้าวป้าอ้อเหรอ
อร่อยค่ะ
กินมื้อกลางวันกันนะครับวันนี้วันเกิดเลี้ยงวันเกิดเชอเบล แม่อวยพรวันเกิดให้เชอเบลหน่อย
เชอเบลอยู่เย็นเป็นสุขนะโตวันโตคืนนะลูกนะอย่าดื้ออย่าอะไรลูก นะ เรียนเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกอย่างงอแงนะ นะ
ทู
สวย เก่ง
โอ้ เดี๋ยวทุกใหญ่เลย
กินข้าวลูก
ทุโปอ่ะทุโปเต๊ะทุโปเต๊ะ
อย่าถือ อย่าถือ
ทุยาเบ๊
โอ้โหเจ็บมือ
น้องเชอเบลมีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday
ให้เชอเบลมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ Happy Birthday
มีความสุขมากๆนะคะ
เป็นเด็กดีนะคะ
แค่นี้เหรอคะ
สุขภาพแข็งแรง
ใช่ไม่ดื้อไม่ซนเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้น้องเชอเบลเป็นเด็กดีค่ะเลี้ยงง่ายๆนะคะ
เย้ ขอบคุณของขวัญป้าตองค่ะ
รอจานชายดีไกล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 
ชินจังร้องเพลง
เต้นดี
อะไรวะเนี่ย ขอตัวเลขไหนไม่เห็นเลย
ตอนนี้ก็เวลา
ไปส่งในโรงเรียน
เวลา
Round and round, the wheels on the bus go round and round, all through the town. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
มาเข้ามาเข้ามา อ่ะเปล่าเร็วครับ
มามาช่วยกันเป่าแล้ว
ของป้าอ้อ
อ่ะเปล่าเปล่า ลงลงครับ
เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง
ว้าว
แม่ว้าวกว่าลูก
ขอบคุณป้ายีนค่ะ ขอบคุณแม่ยีนค่ะ เสร็จงานวันเกิดน้องเฌอเบลแล้วนะคะ นี่ค่ะป้าหมดค่ะ นี่อันนี้ป้าตอยนะคะ มาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดน้องเฌอเบล
ไม่ได้หมด
อันนี้ป้าตองค่ะ ป้าตองเองค่ะ ขอบคุณนะคะ
หมดเอาใหม่ปะเอาดิ ไม่พี่อะ